สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์วันนี้นะขณะนี้นะฮะ ทุกท่านคงติดตาม การแถลงของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็นั่งดู ช่อง ทีวีไทยนะฮะอ๋อเขาเปลี่ยนชื่อเป็นไทย พี บี เอส แล้ว เปลี่ยนชื่อกันไปกันมา ช่องไทย พี บี เอส เนี่ยตอนนี้ดูล่าสุดจะเป็นข่าวกีฬาอยู่ นั้นคุณผู้ชมที่ติดตามยังไง ติดตามชมรายการเราก็ช่วยกัน บอกกล่าวนะครับว่าตอนนี้ยังไงฮะเพราะว่าตามกำหนดการเนี่ยนะครับต้อง สิบเอ็ดโมงนะฮะ แต่เห็นบอกว่า แต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยประชุมกันแล้ว แล้วก็มีคำวินิจฉัยส่วนตัวนะฮะส่วนตน นะครับและเสร็จแล้วจะต้องเอาแต่ละคนเนี่ยมารวม ให้กลายเป็นคำวินิจฉัยส่วนกลาง อาจจะยังคงจะยัง ถกเถียงกันไม่เสร็จนะครับนะฮะเลยยังไม่แถลงอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามดูครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าก็จัดว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งเพราะ ยังไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่านะครับจะหัวหรือก้อยหรือจะออกยังไงหลายๆคนก็วิเคราะห์ไปในหลายๆแนวทางนะฮะ นะครับก็ว่ากันไปก่อนที่จะว่าเรื่องของเรานะคุณผู้ชมครับ เดลินิวพาดหัวข่าวนี้ฮะอันนี้น่าปลื้มปิติมากๆครับ ในหลวงเสด็จออกวังไกลกังวล ห้าธันวานะครับ มหาสมาคม แปดสิบหกพรรษาครับนะฮะทหารเฝ้าถวายสัตย์ นะครับวันนั้นวันที่ห้าธันวานะครับท่านใดอยู่แถว หัวหินฮะ ขับรถจากกรุงเทพไปหัวหินครับคุณผู้ชมฮะถนนสะดวกเดินทางสบาย เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จะเสด็จออกณท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล นะครับและทหารก็ร่วมถวายคำสัตย์ปฏิญาณ โทรทัศน์วิทยุก็น่าจะถ่ายทอดพระราชพิธีสำคัญนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ชมพระบารมีโดยทั่วถึงกันนะฮะ อ่ะมาดู แต่ละฉบับสิฮะเขาก็ต้องมีกันทุกอันละครับคุณผู้ชมฮะแนวทางการ ตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนี่ นะบางคุณผู้ชมก็คงจะได้ชมจากหลายสถานีแล้วผมก็ให้ดูต่อ ให้ดูอีก ข้างบนนะครับหัวมุมนะฮะ ไม่ใช่เลยหัวมุมนี่ครับหัวมุม นะฮะแนวทางคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ แก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวนะครับ หนึ่งยกคำร้องเพราะไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะฮะสองขัดรัฐธรรมนูญสั่งเลิกการกระทำเนื่องจากเห็นว่ากระบวนการในการดำเนินการไม่ชอบเช่นเสนอยติที่ไม่ใช่ร่างเดิมเสียบบัตรแทนกันส่งผลให้เป็นโมฆะ อาจส่งผลสามแนวทางหนึ่งสั่งยุบพรรคการเมืองเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคที่ถูกยุบเป็นเวลาห้าปี สองสั่งถอดถอนสสสวสามร้อยสิบสองคนผู้เสนอร่างหรือไม่มีผลลงโทษสมาชิกรัฐสภาและสามสั่งดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่าเพิ่งมึนหัวครับ <laughs> อ่ะก่อนเราจะเข้าเรื่อง นี้ต่อเนี่ยก็มาดูการชุมนุมเมื่อวานนี้ฮะ หมายของไทยรัฐนะครับเขาเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะฮะ ที่รัชมังคลาภิเษกหนึ่งอันนะครับแล้วก็อันนี้ฮะที่ ราชดำเนิน นะครับ เขาก็มีภาพจาก คุณผู้ชมหลายๆท่านนะฮะที่ เขาส่งมาให้ ทาง Facebook เนี่ยนะฮะ เราก็มีแซวกันบ้างนะครับ มีมุมบนนะฮะ จะสังเกตเมื่อวานเนี่ยปกติแล้วกล้องทีวีเสื้อแดงเนี่ยนะครับเขาจะมีกล้อง เคนสูงนะเขาจะฉายถ่ายวูเพื่อเห็นคนเยอะครับ อันนี้เมื่อวานสงสัยยังมาไม่ทันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่หรือเปล่า นี่ฮะนี่ มีสนามเขียวๆนะครับแล้วผมขำอะไรเลยครับคุณผู้ชมฮะผมขำมันนี่ฮะเดี๋ยวให้ท่านดูฮะ ฮาจริงๆฮาโพดโพด คืออะไรรู้ไหมครับ คือ การแจ้งตัวเลขผู้ชุมนุมเวลา สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ น.จากหน่วยงานความมั่นคงนะฮะเขาบอกราชดำเนิน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ผ่านฟ้า สองร้อยเจ็ดสิบ มัฆวาน สิบแปด คนนปช หกหมื่นห้าพัน ฮะโอ้โห ผมผมผมว่าประเทศนี้ที่มันเดินต่อไปไม่ได้เลยนะครับ ก็เพราะว่ามันมีข้าราชการที่มันเฉลี่ยเฉลี่ยอย่างเงี้ยถูกไหม ไอ้ไอ้ขนาดรัชมังคลาเนี่ยนะเต็มที่มันยังเข้าไม่ถึงหกหมื่นเลย แล้วแล้วผมสายผมว่าเป็นโรคเนี่ยครับโรคตาแดงครับคือไปเห็นในอัฒจันทร์นะฮะ คือไอ้ข้างบนเนี่ยไม่ได้คนนะฮะมันคืออัฒจันทร์นะคุณผู้ชมมาให้ดูอันนี้ฮะเนี่ย ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันคืออัฒจันทร์นะฮะ เลยนะลักษณะเนี่ยมันก็โบโบนะฮะเนี่ยโล่งอะไรเงี้ยคือมันก็มีนั่นอยู่หน้าเวทีนะครับนะ เราก็อย่าไปแซวเขามาก เออเมื่อก็อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยนะครับแต่คำถามคืออยากให้ วิธีการรายงานของหน่วยงานราชการน่ะ คือมันเมื่อไหร่มันจะเลิกเลิกเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยทีฮะทำให้อะไรรู้ไหมทำให้ไอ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 ้คนที่มันต้องเป็นคนบริหารประเทศอ่ะเพราะมันถูกเฉลี่ยอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยนะ มันก็เลยไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรไง นึกออกไหมเพราะบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปเดินที่ม็อบเพราะเป็นคนดัง แต่อันหนึ่งคือไปไม่ได้ เพราะเขาจะให้เลขห้าให้ตลอดเวลาไงอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เลขห้าเลขเลขเปลี่ยนไม่เอกไม่โทรเป็นไม่เอก <laughs> เดินไปคงคงโดนสหบาทานะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะถามผมครับผมคนไม่ดังผมไปเดินดูทุกม็อบเนี่ยบอกได้ด้วยใจเที่ยงธรรม นะครับผมก็เลยรู้สึกสมเพชประเทศไทยตรงนี้ครับ นะฮะเออ ว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองที่มันบริหารประเทศเนี่ยนะมันก็เลยไม่ได้รู้ความเป็นจริงอย่างแท้จริงว่าเออจริงๆแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นผู้คนเขาออกมากันมากน้อยขนาดไหน นะครับอืม อ่ะ ก่อนที่ จะคุยอย่างอื่นกันต่อดูซิว่ามีอะไรกันอีก เรายังไม่เบรกนะฮะเบรกหรือยังตกลงเราเบรกห้าสิบใช่ไหมอ่าเบรกแล้วใช่ไหมครับอ่ะ มันนี้เมื่อเราเบรกแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมฮะ เราก็คงจะคุยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีข่าว ก่อวินาศกรรมกทมฮะแม่เวลามีการชุมนุมแล้วมีข่าวนี้ตลอด <laughs> นะฮะเขียนเรียกเขียนเสือวัวกลัวครับ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาเปิดสายกันคุณผู้ชมที่ติดตามชมการถ่ายทอด สดนะฮะก็ ติดตามชมด้วยแล้วก็โทรมาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับเดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งครับ